ใช้คำว่า I have seen no way นะคะ I have seen no way ก็คือดูแล้วมันไม่มีหนทางที่จะเป็นไปได้เลยนะคะ หรือใช้คำว่า it's out of question นะ it's out of question แปลว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก หรือใช้คำที่ง่ายที่สุดที่เราใช้บ่อยคืออะไรคะเป็นเป็นไปไม่ได้ it's impossible นั่นเองนะคะ เป็นไปไม่ได้นะคะ บางทีฝรั่งก็จะบอกว่า it D C D C ก็แปลว่าเป็นไปไม่ได้ อันนี้ศัพท์ SAT นะคะ คนที่สอบ SAT นะคะ ทราบเอาไว้นะคะว่า D C เป็นสำนวนแปลว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ในกรณีนี้นะคะ นิดเนี่ยก็บอกว่าฉันแน่ใจนะว่าอะไรคะ it can't be that bad นั่นเองนะคะโอ้ยคงไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกนะคะเพราะฉะนั้นในข้อ สอง จึงตอบ สาม นะคะว่าไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกนะคะและเสร็จแล้วดาวก็เลยเล่าให้ฟัง เพราะว่านิดถามไงคะว่า now what is it ไหนลองบอกมาซิว่า เธอเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวเป็นยังไงนะคะ ดาวก็เริ่มเลยค่ะ อารัมภบทเล่าให้ฟังนะคะ remember เธอจำได้ไหมอะเธอจำได้ไหมนี่คือแฝงร่างเป็นดาวนะอ่ะสมมติดาวพูด เธอจำได้ไหมอะ I borrowed that cassette from Amy ฉันเคยยืมเทปแคสเซ็ตมาจาก Amy well แล้วก็ I อ่ะก็ไป recorded over top of it นะคะ recorded คือบันทึกเทปนะไปยืมเทปเอมี่มา ปรากฏว่าไปบันทึกเทปทับเทปของเอมี่ I cannot imagine how it happened ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ข้อที่ สาม จะบอกว่าอะไรคะ เขาทำโดยเขาไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นใช้คำว่า I accidentally ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ สาม ตอบข้อ สอง ค่ะ accidentally ไปบันทึกโดยไม่ได้ตั้งใจ I cannot imagine how it happened ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นข้อที่ สี่ จึงตอบว่า I must have pushed ค่ะ ขีดเส้นใต้คำว่า must have นะคะ must have บวก verb ช่อง สาม ใช้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ It must have been love ตอนนั้นมันต้องเป็นความรักแน่ ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อที่สี่ก็บอกว่า I must have pushed the record by mistake นี่ต้องไปกดปุ่มอัดโดยบังเอิญแน่ ๆ เลย I don't want I don't know what I'm going to do ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี I cannot possibly tell her ไม่สามารถบอกเขาได้ She kill me เขาต้องฆ่าฉันตายแน่ๆเลย นิดปลอบใจเลยค่ะ หนูเป็นนิดหนูบอกว่า well go and buy another copy ให้คำแนะนำ why not นั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อที่ ห้า จึงตอบ สาม ค่ะ ว่า why not you go and buy another copy ก็ไปซื้อ copy สิเทป copy ก็มีนะคะ ดาวก็บอกว่า that's the problem ก็นั่นแหละเป็นปัญหาที่ฉันต้องมานั่งหัวหมุนอยู่ทุกวันนี้ It's very rare rare แปลว่าอะไรคะ ไม่ได้แปลว่าดิบนะคะ rare มันแปลว่าดิบ แต่ในกรณีนี้เทปไม่ได้ดิบนะคะก็บอกว่าเทปอันนั้นมันหายากค่ะ ลูกขาขีดเส้นใต้คำว่า rare นะคะ อย่าอ่านลาเละล่ะนะคะเรียนภาษาอังกฤษอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย It's very rare ก็คือมันหายาก completely unobtainable ไม่มีจำหน่าย She only lent it to me เอมี่เขาก็เลยเห็นว่ามันหายากเขาก็เลยให้ฉันยืมโถเอ๋ยนะคะเป็นความซวยของนิดแน่มาก ๆ เลยนะคะดาวก็เลยบอกว่า she only lent it to me ในข้อที่ หก บอกว่า เขาให้ฉันในกรณีพิเศษใช้อะไรคะ as a special favor ค่ะ ในข้อที่ หก จึงตอบ สาม ค่ะ เขาให้ฉันในกรณีพิเศษนะคะ และสลันนิดก็บอกว่า that's too bad โอ้ถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยมันก็นะแย่จริง ๆ ด้วยล่ะ ดาวก็บอกว่า she never speak to me again ตายละเขาคงไม่พูดกับฉันอีกแน่เลยเอมี่ นิดก็ไปบอกว่า I'm sure she will understand นะคะ แน่ใจเลยว่าเขาคงจะเข้าใจในกรณีนี้แหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะคะเขาบอก everyone know accident happen อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ดาวบอกว่า I just don't see ฉันก็ไม่เข้าใจว่า how I ในข้อที่ แปด ไหนมาดู choice สิฉันก็ไม่ใช่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฉันจะทำไมคะในข้อที่ แปด how do I start นะคะในข้อที่ แปด เนี่ยเขาต้องการพูดว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ทีนี้คำว่าจัดการเรื่องนี้ในข้อที่ แปด เราจะใช้คำว่า take away ไหม take away แปลว่าหยิบออกไป ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะหยิบเรื่องนี้ออกไปยังไงดี จะ bring it up พูดเกริ่นนำเรื่องนี้ไงดี look forward to it จะตั้งตาคอยเหตุการณ์อะไรดี หรือ come back to it กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในข้อนี้ใช้ bring it up I don't want to bring it up why you always bring it up นะคะ บอกว่าทำไมชอบพูดเรื่องนี้อยู่เรื่อยเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ในข้อที่ เก้า นะคะ นิดก็เลยบอกว่า wait a minute wait a minute wait a minute พูดตามพี่ค่ะ wait a minute wait a minute แปลว่าใจเย็นนะคะ ถ้าแปลตรงตัวก็คือรอสักนาทีนะคะ แต่คือใจเย็นอย่าคิดมาก I have an idea มีความคิดอย่างหนึ่งละ Sometimes this kind of music is available on C D ซี ดี ก็มีจำหน่ายนี่ เพราะฉะนั้นข้อที่ เก้าเขาเลยแนะนำนะคะว่า there are no cassette เขาก็มี ซี ดี ขายนี่ แม้ว่าจะไม่มีเทปคาสเซ็ตแม้ว่าใช้คำว่าอะไรคะ even though นั่นเองนะคะ even though there are no cassettes แสดงว่าเขาพูดเพราะมากเลยนะ เขาใช้คำว่า even though เขาไม่ใช้คำว่า though นะคะคำว่า though เนี่ยนะคะเป็นคำที่แปลว่าแม้ว่าเหมือนกัน แต่ว่า even though จะดูแลไพเราะ แล้วก็เป็นทางการ formal กว่านะคะเสร็จแล้วนิดก็บอกว่า you buy the C D เธอก็ไปซื้อ ซี ดี เสร็จแล้วก็ make a copy ก็ copy ลงในเทปนะ and she never know เขาไม่รู้หรอกเอมี่อ่ะดาวบอกว่า you genius เธอนี่ฉลาดจริงๆเลยอ่ะนะ I go to a record shop this afternoon เดี๋ยวบ่ายนี้ไปที่ร้านเทปเลย you save my life เธอช่วยชีวิตฉัน Why ข้อ สิบ ค่ะทำไม I think of that ทำไมนะก่อนหน้านี้ถึงไม่คิดแบบนี้ก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นเหตุการณ์ในอดีตเพราะฉะนั้น why didn't I think of this นะคะเพราะฉะนั้นในข้อ สิบ จึงตอบ หนึ่ง ค่ะนะคะบทสนทนาเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่น้องๆนี่คะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่เฉพาะแต่ในการทำข้อสอบนะคะ ในชีวิตประจำวันน้องๆก็ต้องไปเจอนะคะ แม้ว่าน้องๆจะไม่มีเพื่อนเป็นฝรั่งนะคะ แต่ น้องๆก็ต้องใช้ในการเรียนที่โรงเรียน โอ้โห เดี๋ยวนี้โรงเรียนก็มี bilingual เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่อยากจะบอกให้เพื่อนใจเย็นนะคะ น้องอย่าใช้คำว่าอะไรคะ cool heart โอ้โห ใจเย็นตรงตัวเลย น้องบอกว่าอะไรคะ wait a minute wait a minute เพราะฉะนั้นน้องก็เหมือนกันนะคะ wait a minute แล้วเดี๋ยวเบรกสักครู่เดียวมาเจอพี่ฮ้วงในช่วงหน้าช่วงของ vocabulary มีอะไรสนุกๆรอน้องอยู่แน่นอน ครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ช่วง vocabulary ค่ะของการติวในวิชาภาษาอังกฤษกับพี่ฮ้วงนะคะ ในรายการ Happy English ที่นี่นะคะ น้องๆไปดาวน์โหลดชีตมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมส่วนน้องๆที่เพิ่งไปดาวน์โหลดชีตก็ไม่ต้องตกใจนะคะ พอคลิกเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท แคมปัสทีวีออนไลน์ ดอท คอม เอ๊ะทำไมมันมีการลิงก์ไปที่หน้าอื่น เพราะว่าตอนนี้ Campus ที วี ออนไลน์ของเรานะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะเป็น